สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบสามบาทจุดแปดศูนย์ สำหรับราคาวันนี้มีการปรับตัวลดลงมาที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ สี่สิบบาทจุดแปดศูนย์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบเจ็ดบาทจุดศูนย์ห้า ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบสามบาทจุดศูนย์ห้า ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคา สี่สิบแปดบาทจุดห้าสาม ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ และก็ราคาท้องถิ่น สี่สิบห้าบาทจุดสี่เก้า มาดูกันที่ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบเอ็ดบาทจุดสามเจ็ด ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับ ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทจุดสามเจ็ด ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบบาทจุดหกแปด ราคายังทรงตัวนะครับ ราคาท้องถิ่น สิบเจ็ดบาทจุดหกแปด ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสองบาทจุดเจ็ดห้า ราคายังทรงตัวนะครับ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ สิบเก้าบาทจุดเจ็ดห้า และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ ยี่สิบสี่บาทจุดเจ็ดสี่ ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทจุดเจ็ดสี่ นั่นเองครับ สำหรับราคาวันนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้จะพาไปชมตารางการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ